One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้โตโต้ยืนอยู่ที่กรุงเทพมหานครบ้านเรานะคะ วันนี้อากาศดีท้องฟ้าเปิด กำลังจะออกหาเลาะกันค่ะ จะพาไปเที่ยวที่ไหนตามไปชมด้วยกันนะคะ ด้านหลังเป็นตึกมหานครที่แสนสูงใหญ่ที่สุดของกรุงเทพบ้านเรานะคะ ตอนนี้อยู่บนสะพานลอยกันนะคะพ่อใหญ่ก็เดินไปแล้วไม่รออีกชั้นเลยนะจ๊ะ ไม่รออีกชั้นเลยอยากจะไปเที่ยวมากค่ะ อยากออกข้างนอกทุกวันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ช่างค่ะ ตอนนี้โตโต้กับพ่อใหญ่กำลังจะพาทุกคนไปขึ้นตึกมหานครนะคะ ตึกที่สูงที่สุดในกรุงเทพมหานครบ้านเรานะคะ หรือว่าสูงที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะคะ กำลังจะไปขึ้นนะจ๊ะ กำลังจะเดินไปด้านหน้าอาคารนะคะ ด้านหน้าตึกมหานครค่ะทุกคนค่ะ โตโต้กับพ่อใหญ่ก็พากันเดินมาจากโรงแรมนะคะ ห่างจากโรงแรมประมาณ1 กิโลเมตรได้นะคะ เราไม่ได้รีบได้ร้อนเราก็เดินกันมาตั้ง Google กันมาเลยทีเดียวนะคะ นี่แหละค่ะด้านหน้าตึกมหานครนะคะ มอง วิวทิวทัศน์รอบนอกด้านหน้าก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะเดินเข้าไปด้านในกันค่ะ ถ้าใครจะมากับรถไฟฟ้าก็ได้นะคะ BTS นะคะสถานีช่องนนทรีนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปซื้อตั๋วด้านในก่อนนะคะทุกคนค่ะก่อนที่เราจะได้ขึ้น พอดีโตโต้กับพ่อใหญ่ไม่ได้จองตั๋วมาจาก เว็บไซต์นะคะ ถ้าใครสะดวกก็จองผ่านเว็บไซต์มาเลยนะคะ คนละ800 หรือ 900 บาทนี่แหละค่ะราวๆนี้นะคะ เข้าไปซื้อตั๋วก่อนจ้า นะคะ สำหรับราคาตั๋วโตโต้ก็880นะคะพ่อใหญ่อายุ60ปีขึ้นไปพ่อใหญ่จ่ายแค่250บาทค่ะ จ้าตอนนี้โตโต้กับพ่อใหญ่ก็เข้าลิฟต์เรียบร้อยแล้วนะคะ ลิฟต์ขึ้นเร็วมากๆเลยค่ะ30กว่าวินาทีนะคะถึงชั้น74เลยทีเดียวค่ะ พอเราขึ้นมาถึงชั้น 74 ก็จะเป็นกระจกกั้นนะคะให้เราเดินรอบๆเป็นพาโนรามาเลยค่ะ เห็นวิวทิวทัศน์กรุงเทพบ้านเรา
ว้า ว Amazing my God Bangkok นะคะ
สุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียววิวทิวทัศน์สวยงามนะคะ
สวยงามมากค่ะทุกคนนี่คือกรุงเทพบ้านเรานะคะ นู่นแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ตอนนี้ก็ขอเดินวนชั้นที่ 74 ก่อนนะคะ ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยกันรอบๆเลยค่ะ ตึกรางบ้านช่องบ้านเราว้าวว้าวว้าวกรุงเทพนะคะทุกคนค่ะ สำหรับคนที่ชอบความสูงความเสียวความท้าทายอย่าลืมเลยทีเดียวค่ะ สำหรับโตโต้กับพ่อใหญ่เองก็คิดไว้ หลายรอบแล้วนะคะที่มาเมืองไทยเราว่าจะมาขึ้นตรงนี้นะคะ วันนี้ก็มาขึ้นก่อน ช่วงเที่ยงนะคะ ธรรมดาเพื่อนบอกว่าถ้ามา 5-6 โมงเย็นจะสวยเห็นวิวทิวทัศน์ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะคะแต่ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากค่ะช่วง 4-5 โมงเย็นโตโต้ก็เลยชวนพ่อใหญ่มาเลยเพราะว่าช่วงเช้าๆฟ้าเปิดค่ะ วิวทิวทัศน์สวยๆกรุงเทพบ้านเราไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ สำหรับภาพตรงนี้ก็เป็นตึกสูงทั่วโลกนะคะ ทั้งหอไอเฟลด้วย แล้วก็ตึกมหานคร แล้วก็ตึกที่ดูไบด้วยนะคะ
ส่วนทางนี้คือทางขึ้นไปบนสกายวอล์กนะคะ หรือว่าเดินบนกระจกล่ะคะ
ตอนนี้โตโต้กับพ่อใหญ่ก็ขึ้นมาชั้นบนแล้วนะคะ มารับที่สวมคลุมรองเท้าของเราอีกทีค่ะ
ถ้าใครจะขึ้นกับลิฟต์ก็ได้นะคะ หรือว่าเดินขึ้นก็ได้ค่ะ ชั้นที่จะไปเดินบนในกระจกนะคะ ไม่รู้พ่อใหญ่จะกล้าเดินหรือเปล่าค่ะ ทุกคนค่ะ นอกกินเกียร์นู่น เดินขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ สูงมากกำลังร้องโอยโอยแล้ว ฝรั่งกลัวมาก ตอนนี้โตโต้ก็มาถึงชั้นบนสุดแล้วนะคะ กระจกล้อมรอบแล้วค่ะทุกคนค่ะ พาชมวิวสวยๆกรุงเทพมหานครบ้านเราเด้อจ้า
ส่วนโต๊ะเก้าอี้ตรงนี้เราสามารถนั่งดื่มได้นะคะ มีพวกซอฟต์ดริงก์ต่างๆ เครื่องดื่มขายบนนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมอย่าพลาดเลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครมากรุงเทพบ้านเรานะคะ ตึกมหานครค่ะ วิวทิวทัศน์สวยจริงๆค่ะ ส่วนทางนี้เป็นกระจก ให้เราลงไปเดินได้นะคะสำหรับคนที่ไม่กลัวค่ะ หรือลงไปยืนถ่ายรูปได้นะคะ เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน
ส่วนพ่อใหญ่แกกลัวมากนะคะ แกไม่กล้ามองข้างล่างเลยค่ะ แต่โตโต้ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ก็กล้าก็กลัวแต่ก็ชอบเหมือนกันค่ะท้าทายความสูงความเสี่ยวนะคะ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no
เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ก็ลงมาจากตึกมหานครเรียบร้อยแล้วค่ะ หวังว่าทุกคนคงชอบกันนะคะวิวทิวทัศน์สวยๆของตึกที่สูงที่สุดของกรุงเทพมหานครบ้านเราและก็สูงที่สุดของประเทศไทยก็ว่าได้นะคะ วิวทิวทัศน์งามๆนะคะ กรุงเทพบ้านเราเองนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคนค่ะ ว่าโตโต้จะพาไปที่ไหนยังไงจ้า บ๊ายบายค่ะ